สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาหกสี่ค่ะ บอนสีชายชลนะคะ ต้นนี้ได้แยกเอาต้นไปผ่าหัวต้นหนึ่งค่ะ จากหกต้น ผ่าไปวันที่ สิบเอ็ด สิงหา แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น ไม่กี่วันเองนะคะ เขาก็แทงหน่อขึ้นมา เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ หน่อสีขาวต้นเล็กนี้นะคะ แล้วก็หน่อเล็กตรงนี้อีกหน่อหนึ่งแตกมาก็ใบแดงเลยนะคะเนี่ย ก็ออกยอดเล็กๆตรงนั้นนะคะ สีแดง คือโผล่มาก็สีออกแดงเลยค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ หัวน่าจะใหญ่ เพราะว่าที่แคะออกไปเนี่ย ที่เอาออกไปนี่หัวก็ใหญ่อยู่ค่ะ เพิ่งจะแบ่งให้เพื่อนบ้านไปต้นหนึ่ง จากหก ตอนนี้เหลือสี่ต้นนะคะ ในกระถางนี้นะคะ ก็คือแบ่งให้เพื่อนบ้านไปต้นหนึ่ง แล้วก็ผ่าหัวต้นหนึ่ง ออกสีทุกใบเลยค่ะ ชายชลเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่าแต่ละใบที่แตกออกมาสีเขาจะแตกต่างกัน เขาเรียกว่าบอนป้าย สีแดงแต่ละใบนะคะ ไม่เหมือนกันนะอันนี้คือสีจริงเลยนะ นี่พอดูเทียบแล้วของจริงจะสีสดกว่านะคะ จากที่ถ่ายของจริงสีจะเข้มกว่า อ่า อันเนี้ยลองเปรียบเทียบสีเข้มกว่าในรูปที่ถ่ายอันนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งภาพอะไรใดๆเลยค่ะ แต่เวลาถ่ายออกมาเนี่ย สีภาพมันจะอ่อนกว่าของจริงค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราผ่าหัวไปแล้วก็ทำการควบแน่นไว้ ว่าเขาจะอยู่ดีไหม ไปดูกันค่ะ ต้นนี้นะคะ ผ่าหัวเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอามาใส่ถุงพลาสติกปิดปากไว้จนสนิทนะคะ แล้วก็ทำการควบแน่นไว้พร้อมกับหน่อเล็กๆอีกหนึ่งหน่ออันนี้เป็นหน่อต้นเล็กค่ะ นี่บอนสีเลี้ยงง่ายค่ะ ยังไงก็ไม่ตายเห็นไหมคะ ต้นจิ๋ว จากวันที่ สิบเอ็ด สิงหาจนถึงวันนี้ก็คือวันที่ สิบห้า ผ่านไปไม่กี่วันนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือบอนที่ผ่าหัวแล้ว เรายังเปิดดูไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กำหนดของเขานะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวจะนำภาพมาดูกันนะคะว่ามันจะตายหรือจะอยู่ แล้วพบกันใหม่นะคะ